สวัสดีกองพร้อมกันครับ
โอเค
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตแนะนำตัวครับ แม่นางเอกครับแสดงเป็นแม่นางเอกชีวิตจริงก็คือแม่นางเอกคือกันแหละครับผม
อ่า
อ่าชื่อหยังเฮ็ดหยังอยู่ครับ
โอ้แม่สายฝน
ครับนามสกุลหยังครับผม
แสนเทพจ้า
ครับเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับเดี๋ยวนี้
โอ้ยซุมื้อนี้แม่ก็บ่มีหยังเลี้ยงควายหลอนมะขา
ครับ ครับเรามาค้ำขายครับผมฝากอุดหนุนเราด้วยนะครับเด้อครับอ่ามี
ม <laughs>
Facebook บ่ชื่อ Facebook ชื่อหยัง
ซื้อเฟซบุ๊กว่า
ครับ เฟซบุ๊ก
อย่าหัวอย่าหัวอย่าหัว
ชื่อ Facebook หยัง
กูยังได้มาหลายผมเห็นว่า
ชื่อชื่อ Facebook ครับ
ซื้อเฟซน่ะแม่สายฝนแสนเทพนี่ล่ะจ้า
โอ้ต้องเติมคำคำว่าแม่น้ำเนาะอ่าฝากติดตามแม่เราด้วยนะครับเด้อหลอนมาค้ำขายใครอยากอุดหนุนก็เข้ามาทักเราได้ครับผม
จ้า เลี้ยร่อนมะขามเลี้ยงหลาน
เออเรียกหลานครับผมโอ้ดีๆครับครับ
<laughs>
วันนี้รู้สึกจังไดกับเพลงนี้ครับเพลงสาวรถแห่มวนบ่
อ่า ม่วนอยู่จ้า
ครับทั้งมวนทั้งเมาเนาะ
จ้า
ครับฝากติดตามช่องพอได้ม่วน
จ้า
CHannel
จ้า
ครับสวัสดีคร
เอัอ
บ
เออ แม่แม่ตบกล้องให้นะตบกล้องให้นะปิดกล้องให้นะ
เฮ็ดแบบใดบ้าง
เอามือเอามือตบกล้องตบ
เออ action
สวัสดีครับครับผมจากช่องพอได้ม่วน CHannel นะครับขออนุญาตแนะนำตัวนักแสดงอีกท่านหนึ่งครับอ่าเป็นส่วนหนึ่งในเพลงสาวรถแห่นะครับอ่าแนะนำตัวชื่อหยังไปยังไม่ใส่สร้างหยังอยู่
อ่า ชื่อโอ้ชื่อ
ได้ครับได้ได้ได้ครับพ่อแม่น้องเขาเก่งแล้วคือ
ชื่อ ชื่อนะโมครับ
ครับอ่าน้ำโมหยังครับ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะโคกะพีครับ
เออ
น้ำโมตัสสะคนกับพี่ครับอ่ารู้สึกไงกับเพลงนี้ครับสาวรถแห่
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็
ครับ
ม่วนเพลงม่วน
ม่วนอืมเพลงม่วนนะครับเนาะ
คนร้องก็ร้องม่วน
แสดงโอ้ครับแสดงเป็นเอียงครับเนี่ย
เป็น
เป็นหมู่พระเอก
เป็นหมู่ของอั่น
อ่านางเอกเนาะครับเนาะ
แม่นเป็นของนางเอก
เอ อครับผมมีมี Facebook มีหยังให้ติดตามบ่ฝากฝาก Facebook
อ่า Facebook นะโมโคกะพีภาษาอังกฤษ
โอ้เป็นภาษาอังกฤษนะครับนโมโคตรกับพี่ครับเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีส่วนร่วมในเพลงหลายๆเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเออไปดีเดอร์เนาะที่ที่เพื่อนนำได้แสดงร่วมกันครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม
ชื่อ ชื่อพนะอาย
เดี๋ยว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 
ซ้ำโอเค
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากช่องพอได้ม่วนใช่ไหมครับขออนุญาตแนะนำตัวให้ไล่ของเพลงนี้เลยครับน้องเจนนี่
ค่ะ
อ่าแนะนำเป็นทางการครับผม
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่จินภัทรไขศรีค่ะ
ครับ เป็นหยังอยู่ไสเนาะครับ
ตอนนี้หนูขายขายของอยู่อุดรค่ะอยู่น่ะ
บ่ได้ขายตัวนะครับเนาะ
บอค่ะไม่ได้ขายโตนี่ค่ะ การขายโตกับอีก feel หนึ่งจ้ะเมื่อนี้มาขายความห้าและความมวลค่ะ
บอก ครับผมอ่าเดี๋ยวนี้มีมี Facebook มีช่องบ่ครับติดตาม
มีค่ะ ซื้อซื้อเฟซบุ๊กอ่ะเจนนี่แล้วค่ะ ติดตามได้ค่ะ
อ๋อครับครับรู้สึกยังไงกับเพลงนี้ครับ
รู้สึกว่าม่วนค่ะ รู้สึกว่าโอเค เพราะว่าเฮาได้มาสร้างความม่วนซื่นให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ได้เข้าไปติดตามแล้วค่ะ
ซื้อเพลงอย่างครับ
ซื้อเพลงผู้สาวรถแห่ค่ะฝากติดตามเลยด้วยค่ะ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับเด้อครับครับโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ตบกล้อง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 เออ โอเค
ครับ สวัสดีครับ ผมจากช่องพอได้ม่วน Channel นะครับอ่าขออนุญาตแนะนำตัวนางเอก เอ็ม วี ครับนางเอก เอ็ม วี อ่าชื่อหยัง
น้องเปรี้ยวจ้า
ชื่อจริงนามสกุลครับ
อ่า นางสาวทัศพรแสนเทพจ้า
ครับโอ้ผู้งามหลายเนาะครับเนาะ
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อน้องอนาคตอาจจะไปไกลอยู่คันมีค่ารถอ่ารู้สึกจังไดครับกับ เอ็ม วี เพลงนี้
อ่า รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจค่ะ ที่มีส่วนหนึ่งในเพลง เป็นส่วนร่วมในเพลงจ้ะ
อื ม ครับครับตอนนี้มีหยังให้ติดตามนะฝากช่องก็ได้ฝากไอ้ Facebook ก็ได้ครับ
อ่า ฝากช่องพอได้ม่วนแหน่เด้อจ้า กดไลก์กดแชร์จ้า
แล้วก็ Facebook อ่า
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กทัศพรแสนเทพจ้า
ชื่อหยังครับ ครับเขาไปติดตามด้วยนะครับน้องโอ้ผู้งามแห้งครับอนาคตเทือเทือดังครับผม
ขาวขาวครับครับ
ครับ
อ๋อ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับเอามาเบิ่งดูหลังเต็มเลย
เออโอเค
ครับสวัสดีครับผมจากช่องพอได้ม่วน Channel นะครับเมื่อนี้อ่าพาแนะนำนักแสดงท่านหนึ่งของเพลงรถสาวรถแห่นะครับอ่าชื่อน้องปอนครับโอเคครับสวัสดีครับน้องปอครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับครับเมื่อนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องก่อนนะครับเนาะอ่าเป็นแสดงเป็นยังครับผม
เอ่อแสดงเป็นสาวรถแห่จ้ะ
ครับเป็นผู้ของนางเอกปะ
เป็นหมู่เป็นหมู่ของไผดี
ของนางเอก
ของนางเอกจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายซีนกับนางเอกดอกค่าเมา
ครับตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับผม
ตอนนี้อะ
อ่าเฮ็ดงานงานหยังเรียน
อ๋อตอนนี้เฮ็ดงานจ้ะอยู่แถวบ้านนี่ล่ะเลาะบ้าน
ครับผมเรียนจบแล้วนะครับ
เรียนจบแล้วจ้ะ
ครับผมอ่าเออลืมแนะนำชื่อครับชื่อหยัง
ชื่อปอจ้ะชื่อจริงศศิธรมั่งมูลค่ะ
ครับ โอเคครับเป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่มีความสามารถสูงนะครับเพราะว่าสิขึ้นบักพร้าวเฮ้อ
เดี๋ยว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 อันนั้นมันเป็นลิง
ครับฮะ บ่อันดับลิงเนาะครับเนาะกับมีครับมีความรู้สึกใดครับเพลงสาวรถแห่ครับผม
แต่ว่า กับมีความรู้สึก เออดีใจดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของส่วนหนึ่งในเพลงแล้วก็
ครับ
เออม่วนจ้ะแต่ว่ามันฝืนเจ้าของแน่ปกติเป็นคนบ่เต้นเรียบร้อยนะจ้ะอยู่บ้าน
แม่นบ่ครับอันนี้ผมบ่บ่ค่อยเชื่อครับเรามีช่องทางในการติดตามบ่ครับ
มีจ้ะแบบมี Facebook ชื่อว่าปอสศิธรภาษาไทยจ้ะ
บ่แม่นเปิดบึดบึนบ่ครับ
อันอันนั้นของแม่สายให้แม่สายเล่นไปตอนนั้นแล้วก็มีช่อง
ครับ เอ่อ
TikTok จ้ะ
อืม
ปอสัสิภาษาอังกฤษจ้ะ
ครับอืมช่วงนี้บ่ได้ตัดฟืนเข้าเตาขายแล้วนะครับเนาะ
บ่จ้ะอันนั้นพักไว้ก่อนจ้ะ
เศร้าเศร้าเนาะเออพาไปก่อนได้เนาะครับผม
มันฮ้อน เดี๋ยวกลุ่มป้าใหม่มาตรวจสอบ
ครับเฮาเฮาฝากเพลงนี้เนาะกับอ่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นเป็นกำลังใจในการทำผลงานในเพลง
เดี๋ยว
ต่อๆไปนะครับ
ให้ถามอันนึงก่อนนะจ๊ะ
ครับได้ครับถามมา
อันไม่
อันนี้อันนี้ไม่ครับไม่ของน้องน้องเจนนี่ครับผมเพิ่นให้มาครับแต่ว่าบ่รู้เพิ่นไปใช้งานมาเราบอกครับอันนี้บ่ได้ล่ามโมนะครับเบิ่งให้เป็นศิลปะครับครับผมฝากช่องทางในการติดตามนะครับเมื่อของเพลงสาวรถแห่นะครับพวกผมกับทีมงานก็จะตั้งใจทำผลงานให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับเพลงต่อไปก็ค่อยติดตามกันไปนะครับให้กำลังใจกันไปนะครับขอจบการสัมภาษณ์ไปเพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ยเป็นยังไงเนี่ย
โอเค
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอันนี้จากช่องพอได้ม่วน Channel นะครับขออนุญาตแนะนำตัวพระเอกครับพระเอก
ครับ
เอ็ม วี เพลงสาวรถแห่ครับรู้สึกจังไดเอ้าแนะนำตัวก่อนชื่อหยัง
ชื่อ โตเด้อครับ ชาตรี เชียงบานครับ
ครับเป็นอยู่ไสเกิดอยู่ไสตายตายโอ้แม่นเกิดอยู่ไส
เกิดอยู่สังฆอมครับ
อ๋ออยู่สังคมครับมีความรู้สึกจังไดกับอ่า เอ็ม วี เพลงนี้ครับ รู้สึกจังได
เอาแล้วบัดนี้
รู้สึกเอาแล้วบ่ครับบ่มีแล้วครับเอ่อรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกเอ่อประทับใจยังไงว่ามาครับ
รู้สึกเออ ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจครับ
ประทับใจนางเอกบ่หรือพระเอก
ทุก ทุกคนครับประทับใจทุกคนครับ
เอ่ อเอ่อที่ที่ที่ร่วมงานกันเนาะ
แม่นครับ
ครับฝากฝากช่องนะฝากช่องนะ
ฝากช่อง อั่น พอได้ม่วน CHannel แหน่เด้อครับ
ครับก็ได้มั้ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ
ครับ
ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับ
ครับผมฝากย่างน้ำก็ได้ครับติดตาม
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นางเอกเข้ามาบ่เอาละวะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับนักแสดงอีกท่านหนึ่งครับ
กับผมอันสุริยันนบุญพา
ครับผม
บ้านที่เยี่ยมห้าโมงที่สี่ตำรวจรบไปตตตตำรวจครับ ไปตำรวจครับ
ครับเมื่อนี้เมื่อนี้มาแสดงเป็นอหย่างครับผมเป็นพระเอกบ่
เป็น ครับผม
เป็นพระเอก
ในเงี้ยสิครับ
พระเอกร่องพระเอกร่องเนาะ
พระเอกที่อยากมีครับ
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่ไสครับตอนนี้เผาถ่านขายบ่เรื่องไหน
บอกครับเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยครับผม
โอ้เป็นเจ้าหน้าที่เนาะอยู่อยู่ไสก่อน
โยลงปอครับผม
ได้ลูกได้เมียแล้วบ่ครับ
บ่มีครับอยากหายครับ
โอ้โสดครับโสดนะครับเด้อ
โสดแต่ว่าโสด
ผู้ผู้ใดต้องการคือสนใจอยากสิเอาเป็นลูกเขย
มาต้องหาครับ
ครับครับ
มาต้องหาครับ
ครับได้ครับผมโอเคเนาะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
จ้า
บ
ตบกว้างกันนะครับ
ถึงไม่สวยไม่งามก็ตามเถิด
เออ
ที่กำเนิดจุลปอที่ภาษา
เออ
จุลปอแต่ตุลาสุริยันนรปอไทยการครับผม
เออ
เยี่ยมครับ
เออ
โอ้โหที่ตามเฮ้ยหัวละข้างที่เบิ่ง วันนี้เป็นมาลามครับผม
ครับผม
สวัสดีครับนะ
โอเค
ครับสวัสดีครับจากช่องพอได้ม่วน Channel นะครับเมื่อนี้มีโอกาสได้มาสัมผัสน้องคนหนึ่งน่ารักแห้งครับ
เออ
เพลงต่อไปแสดงเป็นสาวผีปอบ เอาครับแนะนำตัวครับผม
อันใดได้ถอนหัวใด
ชื่อยังนามสกุลยังครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ ชื่อสุธิตาโสภารักษ์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเค้กค่ะ
อืมเฮ็ดหยังอยู่ไสครับตอนนี้ครับ
อันเฮ็ดงานอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ
ครับไม่บ่ดังเอาไม่ขึ้นนะครับ เป็นการอยู่บ้านนะ ครับผมแล้ววันนี้มีความรู้สึกรู้สึกยังไงครับ มีความมีความรู้สึกยังไงกับเพลงสาวรถแห่โอเคก็ได้
แก่ก่อนบ่
สาวรถแห่ครับ
อันใดก็
มีความรู้สึกยังไงกับเพลงสาวรถแห่ครับ
อ๋อ รู้สึกประทับใจอะจ้ะอ่ะที่เป็นเกียรติหลายว่าดีใจแฮงที่อ้ายกลับมามาสร้างความม่วนความซื่นให้พี่น้องบ้านเฮา
เป็นเกียรติเนาะ ครับ ครับ ครับผม
แบบว่าไก่เด็กน้อยกล้าแสดงออกและนำเสนอบ้านเฮาได้ในในมุมต่างๆจังซี้
อืม ได้ดีเนาะ โอ้คือบอกดีแล้วว่ะ
ให้
คนขี้งลุกเลยว่ะ
แม่นให้ให้
เออ
คนอื่นรับรู้ว่าบ้านเฮาก็มีแนวดีคือกันมีคนดีๆแบบนี้มาสร้างผลงานคือกั้นนะ
โอ ประทับใจเนาะ
ตายจะเลย
ครับผมน้ำตาจะไหลแล้วเนาะครับผม
บักพี่เข้าตาไว้
ในในในเอ่ออ่าเนื้อเรื่องของเพลงนี้แสดงเป็นอย่างเนาะครับเนี่ย
อันที่แรกเพิ่นก็ว่าให้เป็นนางร่องมันข้าเมา เมาแห้ง
ได้หาไปนอน
จักอยู่เกียได้ของเอ็มพีไปหาเบิ่ง
ครับ
ซ่อมเบิ่งโหลดไฟเขียนอืมข้าเมา
ครับผม ท่าเต้นท่าเต้นเราเป็นเอกลักษณ์ครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวท่ากลางปีกแล้วครับท่าเดียวเป็นเอกลักษณ์อีหลีครับ
แม่น แนมเอาสังเกตเอาข้าเมา
ครับผม ครับสำหรับสำหรับช่องพ่อได้ม่วน Channel ครับอนาคตพวกเราก็จะสร้างไปเรื่อยๆครับจะมีดีใจครับผมได้ได้เฮ็ดอ่าจากดีต่อไปสิเกิดหยังขึ้นก็สร้างมันเฮาก็ยังดีอยู่ยืนหยัดอยู่ครับก็ฝากช่องพ่อได้ม่วน Channel ของ YouTube นะครับอ่า Facebook ชยานนท์รอดปูนมานะครับอ่าน้องเคสซื้อซื้อซื้อเฟซหยังครับ
คือสุธิตาโสภารักษ์ภาษาอังกฤษ
ครับผมได้ผัวได้ลูกไป
เอ่อ
บ่ปากเนาะเออ
เออโอเค
อันนี้อันนี้เขาไปคุยกับเพื่อนเองนะครับเนอะเป็นเรื่องส่วนตัวผมผมผมครับผม
อันมันบ่ได้อยู่ในสคริปต์เด้อนี่
ครับผมอนาคตอนาคตไปไกลครับครับพี่คารถเนาะ
แม่นแม่น
โอเคครับแค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ
เอาเลย
สวัสดีครับจากช่องพ่อในมวล Channel นะครับเมื่อนี้มาสัมภาษณ์นักแสดงอีกท่านหนึ่งครับซึ่งมีผลงานได้เพลงไปดีเด้อครับ
ไปดีเด้อจ้ะ
แต่ว่าเพลงสาวรถแห่นี่นั่งก็มีส่วนร่วมอยู่เห็นแวบๆนะครับอ่าสวัสดีครับน้องบัว
จ้าสวัสดีจ้าตาตุ้ย
ครับ แนะนำตัวนิดนึงครับผมชื่อยัง
จ้ะชื่อบัวจ้า
นามชื่อจริงนามสกุลครับ
นงรักทิพย์ชัย
ครับเฮ็ดหยังอยู่เนาะตอนนี้ครับ
นั่งสัมภาษณ์อยู่จ้ะ
เรียนอยู่ไสเฮ็ดหยังอยู่ไสครับผม
เรียนอยู่บริหารจ้ะ
เออบริหารอุดรเฮานี่บ่ครับ
บริหาร
จ้ะ
อืมแล้ววันนี้มีความรู้สึกใดกับเพลงไปอ่าสาวรถแห่ครับ
อืมเป็นความคิดสร้างสรรค์จ้ะแล้วก็ได้มีส่วนร่วมไปเต้นญ้องๆแงๆ <laughs> จ้ะ
ครับผมเอ่อเราวันนี้มีช่องทางในการติดตามน้องบัวบ่
มีแต่ Facebook จ้ะ
ชื่อ Facebook หยังเนาะครับ
ชื่อนงรักทิพย์ชัยจ้ะ
อืมตอนนี้ได้ผัวได้ลูกแล้วบ่ครับ
บ่จ้ะ
โสดเนาะโสดนะครับผู้ใดสนใจติดติดต่อได้ครับเพราะว่านั่งนั่งโอเคเด้ตัวจริงตัวจริงค่อยมาเบิ่งเอา
น่าเริ่มละ
ครับผมอันนี้คือคือตอนนี้คือยังเรียนอยู่บ่ครับเรียนจบแล้ว
ยังบ่จบจ้ะอีกปีหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวประมาณอีกปีสองปีเนาะได้เอาลักหัวแรกออก
เอาไก่จ้ะ
โอเคครับผมอ่ะ ฝากเอ่อช่องทางในการติดตามของเอ่อพ่อได้ม่วนเนี่ย
จ้ะถ้าเป็นเฟซของ นักร้องกะ อหย่าง
ชยาน ชยานนท์หลอดหมดว่า ซื้อซื้อเฟซชยานนท์หลอดหมดว่าครับอันนี้เราเราเป็นเราเป็นแบบว่า
เราดู
ขอลาครับปกติเราก็รับยากินยาไอ้พวกนี้ยาเบิด โอเคนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม
พูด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 พวกกันเลย หนึ่งสองสามโอเค
ครับผม สวัสดีครับผมจาก ช่องพ่อได้ม่วน Channel ครับเมื่อนี้
ค่ะ
ได้มีโอกาสมาสัมผัส แม่พญาครับ อันนี้คือคน
โอ้ย
คนเขียนบทครับคนคิดบทแล้วก็ซอยกันครับไอ้ ตายอีกคนนึงครับผู้ที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่ครับ มื่อนี้มาสอบถามชื่อเสียงเรียงนามว่าชื่อไหนเฮ็ดจังอยู่สร้างหยังอยู่ครับโอเคสวัสดีครับน้องเหมย
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่โอ้ซื้อหยังเอาซื้อหยังก่อน ซื้อหยังครับซื้อแบ่บ่ซื้อหยัง
ข้าน้อย มีนามว่า <laughs> แบ่โอ้ยบ่แม่น
ซื้อซื้อมึงหามึง
<laughs> ซื้อ ซื้อเหมยนี่ล่ะจ้า
ซื้อเหมยซื้อจริงนามสกุล
รับบท รับบทเอ่อผู้เขียนบทแล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับค่ะในในในช่องนี่
อืม เอ่อตอนนี้เฮ็ดเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่
ค่ะที่ผ่านมา เอ่อกินเขาวห้องก็อิ่ม
บ่แม่น
<laughs>
การงานนะ
เป็นผู้อัตราจ้างอยู่โรงเรียนบ้านเฮานี่ล่ะจ้า
ครับบ้านหยังครับผม
บ้านหนองแสนตอนนนสร้างคำซิตี้
อ่ารู้สึกจังไดกับเพลงสาวรถแห่ที่ปล่อยไปครับ
อืม
ได้สองล้านวิวแล้ว
ก็ อ๋อสองล้านวิว เป็นอีหยังที่ตื่นเต้นมากเลยค่ะบ่คิดว่าจะถึงสองล้านวิวขนาดนี้
ครับผม ครับผม
อืม
ฝากติดตามนะครับช่องมีมีมีช่องทางในการติดตามบ่
ช่องทางก็ Facebook ก็คนดังนะคะเพราะว่าตื่นเช้ามากอะได้ดังไฟ
ซื้อ ซื้อซื้อ Facebook
Facebook Facebook ภาษาอังกฤษปวลิสาเชียงบานอะพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ
เออ เออ
เออฝากผลงานก็รับรับวาดภาพรับอะไรด้วย
เอ
ทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่าง
อเฮ็ดทุกอย่างเอาเพิ่นเข้าเตาพร้อม
แมน <laughs> ธุรกิจมืดจะเฮ็ด
จริงๆเพิ่นชื่อจอยนะครับเพิ่นมาเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเหมยเพราะว่าแม่ตั้งให้ชื่อว่าจอยบ่
ฉายาฉายาอิหยังก็
ครับสาสายาบึง
มาจืดจืด
ดึงเขา
น่าจะได้จืดแหละ
ดึงเขาว่าใช้น้ำรุ่นนี้ครับผมโอเคนะครับฝากช่องทางในการติดตาม
หนึ่งซื้อบอไซค์พร้อม
ครับ กับทีมงานพ่อได้ม่วน
เออ
Channel ครับ อ่าผู้ผมจะสร้างผลงานออกมาเรื่อยๆเพื่อท่านผู้ชมยังมีคนเบิ่งคนหนึ่งก็สิสร้างกันมาคือเรานะครับผมเพลงต่อไปจะเป็นหมอลำนะครับจะเป็น
ค่ะ
จะเป็นร้านร้านของไอ้สามีเพิ่นล่ะ จะเพิ่นร้องครับฝากฝากยังบ่
ค่ะฝากฝากติดตามเลยนะคะเพลงต่อไปฝากติดตามผลงานแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
กดติดตามซับตะไคร้ให้ได้ด้วยจ้า
อันคนไทยคือขีดแต่แร่ยาวเราคนขีดแต่แร่
เอ้ย
โอเคครับสวัสดีครับ
ปุ๋ยมันดีเนาะปุ๋ยมันดี
บ่
อง
เอามันคือไฟบ่ขึ้น
เอาแต่มันแจ้งมาก
ครับสวัสดีครับ จากทีมงานพ่อได้ม่วน CHANNEL ครับช่องพ่อได้ม่วน CHANNEL ครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์อ่าผู้อยู่เบื้องหลังของหลาย ๆ เพลงนะครับ เป็นผู้ถ่ายทำแล้วก็เป็นผู้ตัดต่อครับ มาทำความรู้จักกับเพิ่นว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นจังไดเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ธุรกิจหยังครับผมโอเคครับสวัสดีครับน้องตายครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับผมก็ชื่อตายครับผม
เอาไมค์ขึ้นนี้นะครับให้มาดังครับ
ชื่อตายธนินนัทครับตอนนี้ก็กลับเอ่อกลับมาอยู่บ้านนะครับ
ครับ
ขายไอศกรีมเลาะๆบ้านน้ำมูนี่แหละครับผม
ครับชื่อเพจของไอศกรีมหยัง
ซื้อเพจกับมีเพจของเจ้าของนะครับ ซื้อหมากเป๊กๆตูเมกไอศกรีมครับผมก็สามารถเข้าไปอ่าติดตามติดตามคลิปหรือว่าเข้าไปติดตามเพจผมได้นะครับเนาะ
อืม มีคลิปลามกอยู่บ่ครับ
บ่มีครับไม่ได้คลิปสร้างสรรค์ทั้งนั้นเลยครับผมครับ
บ่มีเนาะ ครับผมเอ่อมีมีงานอดิเรกอิหยังบ่ครับหรือว่าเฮ็ดแต่ไอศกรีมขายหรือ
ก็
พวกตัดฟืนเข้าเตาตัดอ้อยบ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ
ช่วงนี้เลิกแล้วครับเฮ็ดไอศกรีมอย่างเดียวครับ
ไอศกรีมอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
ครับผมไอศกรีมเพิ่นแซ่บๆครับผม แต่ว่าต้องเตรียมยาเบาหวานไว้นำครับ แซ่บบ่มีช่องทางในการติดตามบ่ครับผม
ก็มีครับช่องทางในการติดตามคือทาง Facebook นี่แหละครับ ก็คือ
อืมแค่ Facebook นะบ่ได้เฮ็ดแนวอื่นเนาะ
ครับมีก็มี Facebook ก็มี TikTok แหน่ก็ก็สร้างมันครับเอาเอา Facebook ทางเพจหมากเป๊กๆนี่แหละครับเป็นเป็นอ่าเป็นเพจหลักที่กำลังเฮ็ดเฮ็ดอยู่นี่
อืม ครับ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่กำลังเฮ็ดแล้วก็กำลังปั้นกับอ้ายชายก็คือทางทางช่องอ่า YouTube
ตัด อืม
พอได้ม่วนนะครับก็ขอติดตามให้คนมันฮอดพันคนนะครับ
ครับผม
เป้าหมายแรกนะครับเนาะ
ครับ
ติดตามกันฮอดพันคนซะก่อน
ครับ
นะเพราะให้ให้เฮาได้เป็นกำลังแรงใจนะครับ
ครับ
ให้ให้ได้เฮ็ดสร้างผลงานดีๆขึ้นมาต่อนะครับ
ครับแม่นอยู่โอ้อันนี้อันนี้เป็นความภูมิใจอีหลีครับสำหรับการสร้างผลงานขึ้นมาบัดนี้น้องเขานี่ผมประทับใจหลายอย่างครับ
อืม
คือ
ตาประทับ
เขาเป็นเขาเป็นคนที่เว้าง่ายครับเว้าง่ายขอหยังก็ง่ายครับ ขอเงินก็ง่าย
โอ้ยอย่าบอกให้จกจกเลย
บ่
<laughs> ว่าแล้วกระจุก
มื้อนี้ก็ทำทำประโยชน์ให้กับไอ้ชุมชนแหน่ไปดับฟืนผมว่าไปดับฟืน <laughs> ไปดับไฟไปดับไฟไฟไหม้ครับพอไฟไหม้เพิ่นก็ไปไปช่วยในการถ่ายทำถ่ายภาพ
บ่ได้ดับดอกถ่ายรูปอย่างเดียว
บ่ได้ดับไปถ่ายรูปอย่างเดียวเนาะมื้อนี้เนาะมีสนใจหยังอยากให้เพิ่นช่วยหยังก็ติดต่อเพิ่นได้ครับธนินนัทแม่นธนินนัทบ่แม่นธนินนิด
ธนินัทครับธนินัท
บ่แม่นธนินนิดเนาะเฮาอ่านธนินนิดมาสิบปีแล้วเนาะโอเคครับขอบคุณหลายๆครับที่ครับผมครับชมสวัสดีครั
ครับผม ครับสวัสดี
โซ่
บ
ครับ
เสือในใจนะ
เอาผู้ใดมาสิกนะวะ
เจ้าของช่อง เอาไม่นะ